Selina Mour Selina Mour Selina Mour
Meinst du Selina, rotes Herz?
Selina Mour Selina Mour Vom Mitfit von die Kino Mitfit Selina Mour
Meinst du Selina, rotes Herz?
Selina Mour
Meinst du Selina, rotes Herz?
Selina Amour
Meinst du Selina, rotes Herz?
Selina Mour
Meinst du Selina, rotes Herz?
S A L E N R Selina M O U R
Meinst du Selina, rotes Herz?
Selina Mour โอ้ยคอมพิวเตอร์ผีบ้าเขาบอกว่า Selina Mour
Meinst du Selina, rotes Herz?
Selina Mour คอยบอกว่า Selina Mour นางงามจักโลก ข้าคนต่อไปเนี่ยนะเซ
Meinst du Selina, rotes Herz?
ลีนา อ๋ออย่าเถียงคอยคอมพิวเตอร์อย่าเถียงคอย Selina Mour เนี่ย
Meinst du Selina, rotes Herz?
คอยขี้คร้านเว้าก็เจ้าแล้วล่ะ คอยบอกว่าซีลีนามัวก็ยังเถียงข่อยอยู่ไหม คอยบอกซีลีนามัวซีลีนามัวคอมพิวเตอร์เถียงข่อยแหม คอมพิวเตอร์โอ้ยอย่ามาเว้าก็ข่อยอีกเด้อคอมพิวเตอร์ Ich rede nicht mit dir Computer Ich reden hier mit euch ฟินไฟบอย ลิซาโบซีนาเฟนนี่บอยเซรีนามัวนะ Selina Mour ไฮแดดดิบลิง คอมพิวเตอร์เฮ็ดให้ข่อยเสียเส้นเนี่ยบ่นึงนี่ ข่อยบอก Selina Mour ก็สิให้เซรีนาอันอื่นอยู่ Selina Mour Selina Mour Selina Mour บอกว่า Selina Mour เนี่ยอ่านบ่ออกบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย Selina Mour เนี่ยเบิ่งในคอมพิวเตอร์เนี่ย Selina M O U R M O U R Selina M O U R S E L I N A M O U R โอ้ยคอมพิวเตอร์ยังอ่านบ่ออกเลยโอ้ย พอสู้ได้อยู่เนาะ พอสู้ได้อยู่จะได้มงกุฎบ่นี่ฮะ จะได้มงกุฎไหมเนี่ยฮะ คอมพิวเตอร์จะได้เป็น อะไรกันกับลุงเนี่ยฮะคอมพิวเตอร์จ๋าคอมพิวเตอร์ไม่รู้จัก Selina Mour คอมพิวเตอร์จะต้อง โดนสั่ง ปิด <laughs> บอกว่าเบา Selina Mour นี่ลุงอันนี้อันนี้ลุงของ Selina Mour Selina Mour uncle เนี่ย Onkel Boy เนี่ย Onkel ของ Selina Mour อันนี้ Selina Mour เนี่ย Selina Mour เนี่ยโอ้ยคนไทยก็ก็ได้ อันนี้ก็ Selina Mour เนี่ย Selina Mour เนี่ยพ่อจะเป็นนางงามจักรวาลโลกได้บ่เบิ่งแหน่ทุกผู้ทุกคนเอ้ยตาก็ใหญ่ๆ ปากก็กว้างๆ ลองใส่มงกุฎให้เบิ่ง <laughs> พวกเจ้าก็ได้ ซื่อบื้อ เว้าก็บ่ถูกอยู่คอมพิวเตอร์ยังบ่รู้จักเลยนะนี่ <laughs> Selina Mour อ้าว เจ้าก็เขียนบ่ถูกคือกันไฟบอย <laughs> Hallo Liebling, wie geht es euch? อุ้ย เครื่องซักผ้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปตากผ้าแล้ว Ich muss mal die Wäsche trocken machen อืม ค่อยต้องไปตากผ้าเด้ ก่อนจะไปตากผ้าเราจะ live stream อะไรดีครับ เอ๊ะ อันนี้ทำไมไม่มีรูปภาพเนี่ย เออ แปลก ไม่มีรูปภาพ ไม่มีรูปภาพก็เอาออกไปเลยเนาะ มันไม่มีรูปภาพ แปลกจริงๆ มันไม่มีรูปภาพ แปลกจริงๆ โอ้ยโอ้ยแปลกโอ้ยแปลกจริงๆสิบร้อยพันเปอร์เซ็นต์โอ้ยคนก็เบิ่งหลายหลาย Selina Mour บอกว่า Selina Mour Selina Mour โอ้ พวกเจ้าบ่ฮู้เรื่องเลย Mir geht gut und dir ยศที Mir geht nicht so gut. Ja, meine Herz schmerzt. บี ที เอส Hallo บี ที เอส อ่า ยศที Hallo Soccer forty Funny Finny Boy Hallo โอ้ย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  เครื่องซักผ้าก็เรียกให้ไปตากผ้าอีกแล้ว ตากผ้า ว้าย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  เดี๋ยวจะไปตากผ้าด้วยกันไหมเนี่ย อืม Leute, hallo, der Lien Denit auch da, Lisa auch da. Warum? Warum schmerzt meine Herz meinst du ja? Ah, weil äh, meine Freundin liebt mir nicht. Sie, sie, sie hat gesagt, nein, sie liebt mir nicht. Ich habe sie gefragt, äh, liebst du mich? Und sagt sie nee. Sie will nicht mit mir heiraten. Dann meine Herz schmerzt. Meine Herz schmerzt แล้ว ฉันก็จะไปตากผ้าที่จะ Meine Herz schmerzt แล้ว Meine Herz schmerzt ไปตากผ้าก่อน Leute, gehen wir zusammen ไปตากผ้า เลยค่ะ โอเค wir gehen ไปตากผ้าสุสาน พวกเจ้าทั้งหลายพวกคนสวยของลุง ฮัลโหลดิบลิง โอเคอีกมักมา ตากผ้า ตากผ้ากันเด้อ ตากผ้ากันเด้อไปเอาผ้ามาตากก่อนมงแย่งมงเอามงแย่งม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 ง คอยกระโดดยงยงนี่คือกบเขียดมงมงมงได้คอยกระโดดบ่ล่องบ่ล่อเลย อยากเห็นคอยกระโดดออก กระโดด คอยกระโดด คอยกระโดดปึ้งวึบปึ้งวึบได้ ไปสิตากผ้าก็ได้วะที่นี่ ตากผ้านะครับเสื้อตัวนี้ต้องสะบัดก่อนปัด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 นะครับสลัดปัดปัดเลยฉันจะสลัดผ้าฉันปัดปัดเลยเธออยากดูฉันจะตากผ้าฉันอยู่คนเดียวฉันจะตากผ้านะครับ ตากผ้าก็คือ ไม่ได้ตาก อยู่นอกบ้านหรอกเพราะว่าไม่มีแดด ไปตากตรงไหนล่ะมันไม่ถึงแดดมีก็ไม่มีที่ตาก ตากในบ้านนี่แหละแขวนไว้ เดี๋ยวมันก็แห้ง พอมันแห้งแล้วเชื้อโรคก็ตายเฮ้ย <laughs> กางเกงก็ห้อยนะครับนี่วิธีคือตากผ้าของฉันล่ะ กางเกงฉันก็ห้อยได้เฮ้ย เฮีย meine Hose meine Hose kann auch hängen ตึงตึงตึงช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 ึงอ้าวห้อยไปเลย meine Hose อันนี้เดี๋ยวไปตากให้ซุ่ม โอ้ยอันนี้ก็มี Hose อีก มันแขวคอยคอยมันแขวคอย ตากผ้าตากผ้า คำคำร้อยตัวอีกมักไม้โดเวช แห้งเฮียเฮียนกไอ้นะเฮียนกไอ้นะ What is that ชุนกระปูดอะไร โอ้ What is ร้อยตัวนะ What is that โอ้ย อะไรวะ มองไม่ออกอ๋อเป็นแบบนี้ เนี่ย เนี่ยตึงตึงตึงชึงเฮีย ไม่ต้องเอาไปไล่นี่ก้ง ซักให้มันแหลกไปเลยซักให้เชื้อโรคมันออกแล้วก็เอามาตากไม่ต้องสวยงามหรอกยับก็ช่างมัน เราจะเอาใส่แบบไม่มีเชื้อโรคตึงตึงตึงถึงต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 ึงถึงนะครับโอ้ Hallo Laura, wie geht dir? Mir geht nicht so gut, Liebling. Ich hab ich habe Traurigkeit. Und wie geht euch? B T S The Real Dennis Old Man. อืม The Real Dennis Du hast gesagt, ich bin Old Man. Du, du, du. เนี่ย Old Man. <laughs> The Real Dennis จิกดูจมูกเธอ Du hast gesagt, ich bin Old Man. Ja, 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 ja. Ich bin nicht so jung wie du. Du bist so jung. Du bist einer Dundig. <laughs> Hallo Laura, hallo Jan Muller. โอ้ยมีไงมุลเลอร์โอ้ย Frau Muller. Hallo Frau Muller. Hallo Alessio. Alessio โคโมคกมก Alessio จ๋า Hallo Liebling Frau Muller, ich habe dich abonniert. Danke schön. Danke Frau Muller. Hallo Melissa Wied. เมซิเมลิซาวีดปิดปิดปุ๊ดปุ๊ด Hallo Liebling. Hallo Matze. Hallo Melina. โอ้ bei YouTube โอ้ย heute warum come come channel Leute bei YouTube normal นะ come wenig, aber ihr liebt mich นะ อ่า ich like so oft bei YouTube Leute. Ich like nicht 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 mehr bei เนี่ย nicht mehr ich like nicht so oft bei bei TikTok nicht mehr nur bei YouTube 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 Ich like bei YouTube เพราะว่าฉันจะหัดไลฟ์ YouTube ไงฉันไม่เก่ง YouTube ฉันต้องมาหัด เพราะว่าไม่มีคนรู้จักฉันเลย หลานฉันสวยจะตายก็ไม่รู้จักฉัน เต็งเต็งตะเลงถึงตึงถึงตึงถึงตึงตึงถึงตึงถึงตึงถึงตึงปึงปะเลิงปึงปึงอ่า Selina Mour Selina Mour เจ้าฮูจักบ่ล่ะเฮ้ยที่ว่าข่อยบ้าหลายห้องกากาซีลีนามัวซีลีนามัวในห้องเก่าผัวหนีข่อยซั่นล่ะสิมาเบิ่งยามเฮาแกเป็นลุงก็เฮอหลานไปจังซั่นล่ะเออไปเขาก็บ่ได้สนใจมันหรอกเออซื่อๆอยากสิคืออยากคือหลานก็เว้าไปเฮ้ยไงเมลิซาบีทเมลิซาบีทออปพลา เมลิซาวีดกรีดร้องระงมหึมหึม เมลิซาวีด เมลิซาวีด เมลิซาวีดห้องวีดวีดวีดเมลิซาวีดก็ห้องวีดวีดวีดเออยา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  โอโอโอดูอาร์มโฟยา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  ลาลาดังก็ฟอเดนแฮด Hast du auch immer so viel Wasch? Ja, jeden Tag, jeden Tag waschen, Liebling. Ich muss jeden Tag waschen. Ja. Jeden Tag washing, washing. Jeden Tag. โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะตื้อจิกกระดิ่งจิกกระดือจิกกระจือกระจือโอ้ยก่อยกัดแขวข่อยเลยสิโลน ตากเรียบร้อยแล้วนิดหน่อย ยังไม่เรียบร้อยหรอกเดี๋ยว อัน อันนี้เอาไปตากอีกที่หนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยคืนไปทั้งเตียงกันนะขออนุญาตเด้อ อนุญาตทั้งหลาย ไปตากผ้าคอยเฮ้ย เฮ้ยพวกเจ้า บ่ฮู้จักคอยบ่ฮู้จัก Selina Mour บ่ฮู้จักคนงาม คนงามคนไทยที่สวยที่สุดในโลกจ้า ไม่ว่าของฉันไม่ว่าของข่อยเองล่ะผู้ใดบ่ว่าสวยก็ตามข่อยสิว่าหลานข่อยงามอยู่คนเดียว นอกนั้นมีแต่ดังใหญ่ๆ หน้าเพ้อเว่อพาว่าเฮ้ย ฉันตากผ้าฉันแล้วฉันปากตากผ้าในห้องนอนฉันฉันไม่ต้องไปตากข้างนอกเปลืองพลังงาน อืมอ่า Die Umwelt kaputt wenn ich immer trocken machen Trockenmaschine darf nicht machen Umwelt kaputt Umwelt kaputt wenn Trockenmaschine machen เฮียเฮีย trocken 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 อ่ะ trocken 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 เอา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 วีวับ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  โอ้ยข่อยอยากเฮ็ดไปทั่วไปของข่อย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เอาไปตากที่ไหนเนี่ย อันนี้ไปตากในครัวจ้ะ เพราะว่ามันแห้งแล้วก็ใช้ในครัวเลยส่วนถุงเท้าก็เอาไปไว้ที่ เอาก็ไปตาก ตากไป ตากไปทุกหนทุกแห่งตากผ้าให้เต็มบ้านเลยฉันจะตากผ้าให้เต็มบ้านเลย ว้าว อันนี้ผ้าเช็ดตัวตากตรงไหนดีวะ โอ้ยมันตากตามไฮซุ่มอยาก ไฮซุ่มไม่กลัวดี ไฮซุ่ม หลังจากตากผ้าเสร็จแล้ว ฉันก็จะอุ้มลูกมากินนม ลูกฉันเป็นตัวตุ๊กตุน That is my baby อันนี้ลูกของฉัน มันจะให้นมมันกินเดี๋ยวนี้ <laughs> อ้าว นี่หัวนม นี่หัวนมทุกคนเห็นไหมหัวนม Here is นุกกี้นุกกี้ My na baby ตริงมิน จุกจุกจุกเงียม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 ฮัสูหุงอ่ะ Hilfe Hilfe ไอไอใส่เยอะ ลูกของฉันกินนมแล้วงุบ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 อ๋ออย่ากินเยอะสิลูกเดี๋ยวท้องป่อง อ๋อกินนมกินนมกินนม กินนมกินนมกินนมกินจนเป็นลมกินนมฉันหน่อย กินนมกินนมกินนม กินนมของฉันค่อยๆกินไปกินมาโอ้ย ข่อยสิทั้งเออทั้งเลอ อาจจะเออจีเออเลยอ่ะอ่ะอ่ะบอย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 อ๋ออ๋อเออนอนหลับได้แล้วลูก ติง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 โอ้ยข่อยอยากเล่นของข่อยเป็นเด็กน้อยข่อย ข่อยเล่นเป็นเด็กน้อยข่อยล่ะ โอ้ยบ่เบิ่งข่อยก็สร้างเถอะ บ่เบิ่งข่อยก็สร้าง อืมอินสตาแกรมบ่มีคนมาเบิ่งข่อยก็สร้าง โอ้ Leute gib mir like gib mir like อู้ sechs like hab ich bekommen von YouTube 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 ข่อยจุบข่อยจุบ YouTube danke YouTube thank you so much YouTube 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 แล้วก็ก้มงุบงุบ YouTube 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 เอ้าก้มงุบงุบ YouTube YouTube โอ้ย Germany Hi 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 hallo Liebling Ich bin bei YouTube Ich bin bei YouTube Liebling Ich bin bei YouTube Ich bin YouTube Leute ich bin YouTube Muss man Bewegung, ja, du, du musst Bewegung, Melissa wird, wenn du nicht Bewegung, dann du bist zum Puck. Ohne Bewegung. Mit Bewegung. Wenn du Bewegung, dann bist du so hübsch. Melissa wird, wenn du Bewegung, sieht so. Hallo. Wenn du nicht Bewegung.
Ohne Bewegung. Ui, Melissa Witt. <laughs> Ohne Bewegung. Okay, Leute, ich muss mal offline. So in einer Minute mach ich offline. Ich danke euch. Hallo Dennis. Hallo Kapalot. Hallo Nina. Hallo Liebling. So in einer Minute mach ich offline. Ich danke euch für die Unterhaltung. Unterhaltsam, Unterhaltung. Ich liebe euch. Ich danke, danke. Nicht, nicht vergessen, dass du mich abonniert, ja. Abonnierst mich. Dann kann wir immer nächstes Mal reden, Unterhaltung, kurze äh, Sport machen und Spaß machen. Sport, Spaß, Lieb, Unterhaltung, ja. Ich bin nicht Mister Bean, aber ich liebe euch. Mister Boy lieb euch.จุ๊ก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  Mister Boy lieb euch, Leute. I love you, I love you. จูกุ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 อืมโอเค Leute, danke schön. Bis nächstes Mal. And and ปัง and and ปุ่มอ่า warum nicht weg, Leute? Warum nicht? Ich weiß nicht, warum nicht weg. Mal gucken. Muss der wegmachen, aber Leute, wie kann man äh, wie kann man offline? Ah, ich bin nicht so intelligent. Bin nicht intelligent. Offline, wie kann man offline? Hier drücken. Okay. Bis nächstes Mal. Jetzt. So. ตึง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 ชึงตึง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 ตึงตึงตึงชึงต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 ึงชึงตึงตึงตึงชึง Ist offline. Okay, danke, Liebling. Vielen Dank. Leute, bis nächstes Mal. I love you. Aber nicht vergessen, Selina Mour. Ja. Selina Mour, oh Selina, Selina Mour. อุ้ยเนาะเขียนชื่อของ Selina Mour คอยสะอ่อนแน่เจ้าก็ได้เขียนแต่ชื่อคนอื่นหลายไม่ใช่อันนี้ซอยข่อยแน่ไม่ Selina Mour น่ะงามกว่าหมู่ โอ้ย Selina Mour Selina Mour บอก Selina Mour อันนี้ Selina Mour นะครับ แล้ว Leute Leute hier ist Selina Mour und hier ist Onkel von Selina Mour ist hier. Onkel von Selina Mour Moment. ว้าย That is Onkel von Selina Mour. That is Selina Mour Uncle.
Ich habe dich lieb.
โอ้ยโอ้ยมันยังไง
Ich habe
บึบมา Selina Mour Onkel อันนี้ Selina Mour นะครับ อันนี้ Selina Mour อันนี้ Selina Mour Selina Mour อันนี้ Selina Mour อันนี้ อันนี้ก็เป็น
โต
โตมาเติ้ล
มาเติ้นแมน อีกบินได้โตมันแมนอีกบินได้นะโตมาเติ้นมันนะเอ็ด อีกบินได
Selina Mour Onkel โตมาเติ้ล้มัน
โตมาเติ้นแมน้
เฮ้ยเฮ ยโอเค
อีกบินได้โต
Ich bin dein Tomatenmann.
มาเติ้นแมน อีก
Ich danke euch für die Zuschauer. Aber ich bin keiner Michael Jackson.
ลิบลิงลิบลิง Ich bin keine Michael Jackson. Ich bin keine Michael Jackson, aber ich habe Autogramm. Ich geb dir hier. Nimmst du.
Ich bin keiner Michael Jackson.
For dich.
Ich bin keiner Michael Jackson, aber ich hab Autogramm.
Liebling, Liebling, ich bin
Ich bin keiner Michael Jackson, aber ich hab Autogramm. สปาร์ตลอยเด้อ Ich danke euch für die Zuschauer und dann sieben Like danke Leute, ich danke dir. สาธุกลับมาเด้อล่ะมากินต้มไก่หัวกินไก่ใส่ความขามความใส่น้ำขอบคุณทุกคนเด้ออย่าลืมรับหมูเด้ออย่าลืมรับลุงไปเป็นหมู่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้ลุงน้ำเด้อเอาสีแดงออกเด้อกดสีแดงออกได้เป็นหมู่กันเด้อ Danke schön thank you so much thank you so much for abonnieren Danke schön see you again Danke bis nachher อุ้ยไปไล่ TikTok กันเด้อค่ะ